หลวงพี่ประจักษ์ครับหลวงพี่มีเสียงมาอีกแล้วหลวงพี่ มีเสียงมาอีกแล้วหลวงพี่ ครับ
อ๋อแสดงว่า เขารอนี่
มีเสียงมาแล้วหลวงพี่
อ๋อ เฮ้ย ขนลุกเลย ไหนแล้ว ขนลุก
ไปหาเสียงกับผมป่ะ
โอ้กูว่าจะเจอทำไง ไม่มีวิชา
ไม่มีอะไร มีแต่เสียง มาจาก ด้านหลังศาลา ก็น่ากลัวอยู่ครับแต่ผมหาตัวไม่เห็นตัว มีแต่เสียง เข้าดีกว่าครับ
เดี๋ยวโทรนัดมันหน่อย กี่โมงอ่ะพี่
ตีหนึ่งกว่าๆครับ
ตีหนึ่งกว่าๆ
ครับ
ได้ยินเสียงเลขฟ้าโทรศัพท์เลยเหรอฮะ
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
ก็ผมตื่นแล้วล่ะตอนช่วงนั้น
ครับ
ครับ
แล้วเราหยิบโทรศัพท์เลย
ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนเดิมเลยเหรอฮะ
ครับ
อืม
ข่าวอยุธยาเอาอีกแล้วเสียงเปรตโหยหวนกลางดึกที่วัดชายนาหลังจากหายไปประมาณเกือบ2 เดือนในตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัด
แล้วตอนนั้นนะพอได้ยินเสร็จปุ๊บเนี่ย ทำไมเราถึงใช้โทรศัพท์ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ก็โยมเขาบอกว่าถ้าเกิดมาอีกก็
พระนครศรีอยุธยา Facebook พระชีวนนท์รติโกเป็นพระลูกวัดชายนาหลังจากช่วงคืนกลางดึกที่ผ่านมาได้ยินเสียงขนาดนอนอยู่จึงคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์
ให้เอาโทรศัพท์ถ่ายเก็บไว้ ครับก็เลยออกมาถ่าย ก็กลัวเหมือนกัน
เห็นบอกรีบ
สดทันทีเพื่อให้ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงหรือเปิดเสียงแต่อย่างใด
ลบคลิปไอ้รีบลงเลยเข้าห้องก่อนนะฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
คนเดียวก็กลัวเหมือนกันครับมันร้องอยู่
ร้องเนี่ย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาได้เพิ่งได้ยินอีกเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ทำไงเนี่ยหวาดอีกไหมฮะ
ก็ ก็เหมือนว่า มันก็ว่าแต่ก็ยังไงอะ
ยังกลัวอยู่
ครับ
แล้วกล้า
ยังดีเรามีพระอยู่หลายองค์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นยังมีน้อยฮะแต่ตอนนี้มีเยอะแล้วฮะ
ครับ
แต่ได้ยินเสียงคนเดียวเลยเมื่อคืน
นี่องค์นี้องค์ครับ
อ๋อ
เรียกจิตสัมผัสเขาบอกว่าต้องอะไรนะต้องเขาอยากได้รูปปั้น
ครับ
ไม่ทำให้เขาก็มาตามนะครับ
อ๋อเมื่อคืนนะหลวงพ่อเมื่อคืนได้ยินไหม
ก็ได้ยินเขาไปเรียกผม
อืม
รับอยู่เขาไปเรียกทีนี้ผมไม่กล้าออกไปเขาให้เขาเดินคนเดียว
อ๋อ โอ้ขนลุกเลยเนี่ยผมอะครับผม
ออกไปคนเดียวก็ได้แป๊บเดียวไม่ก็ไม่กล้าคนเดียวเหมือนกันครับ
ครับครับ
มันวังเวงก็เลยเข้า
ไหนหลวงพี่โทรดูโทรศัพท์ได้ไหม อืม โอ้เสียงร้องเนี่ยครับผม เปิดเสียง
กว่า
โอ้นี่
มีเสียงประหลาดมาอีกแล้วครับ
หลวงพี่ถ่ายเองผมขออนุญาตออกทาง Facebook ด้วยนะ Facebook หลวงพี่นะ
ครับ
อ๋อ ตรงนี้ได้ยินตรงนี้เหรอพี่
ออกไปข้างนอกครับส่องเข้าไปส่องทั่วเลย
อ๋ออยู่ข้างนอก อ๋อเดินหาเลยเหรอฮะ
ครับเดินหาเสียงก็เราไม่รู้เสียงมันมาจากทางไหนน่าจะแถวๆนั้น บอกไม่ถูกครับ
อืม ครับ มาเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเสียงมากกว่าเดิมนะครับ อืม ได้ยินมันเหมือนมีกี่ตัวนะฮะ
เสียงมันมีสองตัว
เหมือนมีสองตัวเลยฮะมันเสียงมันต่างกันใช่ไหมอ๋อ อืม
เพราะว่า ตีหนึ่งกว่าๆใช่ครับ
ก็เลยถ่ายไว้ อืม
เพื่อความเจริญแก่ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข
ตนเองจึงไลฟ์สดลงไว้ใน Facebook ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวและชาวบ้านเมื่อทราบข่าวดังกล่าวจึงได้ย้อนกลับไปดูที่วัดชายนาหลังจาก 2 เดือนที่ผ่านมาที่เคยได้ยินเสียงและหายไปนานและมาพบว่าเกิดเสียงดังกล่าวอีกครั้ง จากการสอบถาม พระลูกวัดถ่ายคลิปเสียงเปรตไลฟ์สด หลังจากหายไปประมาณ 2 เดือน พบมีพระบวชใหม่ทุกครั้งจะมีเสียงร้องขอส่วนบุญ วัดชายนาตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาอยุธยา ญาติของพระใหม่บวชได้ไม่ถึง1อาทิตย์ได้กำลังถวายข้าวให้กับพระและแผ่กุศลให้กับญาติโยมซึ่งเป็นญาติของพระใหม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มาบวชในพื้นที่วัดชายนาตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากทราบข่าวว่ามีเสียงเปรตร้องช่วงคืนที่ผ่านมา วันโกนก่อนวันพระที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณตี 1ถึงตี 2หลังจากหลวงพี่พระลูกวัดนอนและได้ยินเสียงร้องจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานไว้ใน
หลานมาบวชนานยังครับ
Facebook รวมทั้งได้เดินออกมาเรียกพระอีกองค์หนึ่ง
จ้ะ
หลานมาบวชนานยัง
ที่นอนอยู่ใกล้กุฏิกันให้ออกมาดูและตามมาหาเสียงแต่หลวงพ่อได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่ยอมออกเนื่องจากกลัวหลวงพี่เลยเดินถ่าย
จ้าหลานอยู่ที่ สุรินทร์ มาบวชที่นี่ได้3 วัน
ได้ 3 วัน
ตามรอบบริเวณวัดแต่ก็ไม่พบตัวของเปรตแต่อย่างใดเพียงแต่อาจได้ยินเสียงไว้หลังจากนั้นจึงได้กลัวและรีบกลับเข้านอนในห้องกุฏิหยุดการไลฟ์สดดังกล่าวและได้เผยแพร่ทาง
จ้า ก็ว่าจะกลับไป ทีนี้ก็ว่า พระที่นี้ว่าให้เป็นวันพระสักวันหนึ่งค่อยไป
Facebook ของหลวงพี่พระลูกวัดเป็นเฟซส่วนตัว
ค่อยกลับไป
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางมา
จ้า
แล้วทราบข่าวไหมว่ามีเสียงเปรตร้อง
สอบถามกับทางญาติของพระใหม่ที่มาจากจังหวัดสุรินทร์บอกว่าได้นำหลานมาบวชที่วัดชายนาแห่งนี้เมื่อช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเพราะเป็นพื้นที่ร่มรื่นดีรวมทั้งทราบข่าวในช่วงเช้าวันนี้ว่ามีเสียงเปรตก็ตกใจเช่น
โอ้ เพิ่ งเอาข้าวมาแต่เช้านะ มาก็พระบอกว่าเปรตร้อง ร้องยังไง
ป้าตกใจไหม
เดียวกันก็เลยเลี้ยงพระและทำบุญแผ่กุศลกรวดน้ำด้วยใน
ไม่ตกใจ
แต่รู้
ครั้งนี้
จ้ะ
อืม
ก็เขาให้โทรศัพท์ฟัง ว่าเปรตร้องยังไง แค่นั้นแหละ
อืม
ก็อยากจะเอาโทรศัพท์พระนี่ ให้คนนั้นเขายังไม่ได้ยินฉันมากับหลาน2 คนเอาข้าวมาให้พระฉันเพลเอาฉัน
เพิ่งรู้ว่ามีเสียงเปรตร้อง
จ้า เพิ่งร้องเพิ่งรู้เมื่อเช้าเลย แต่เกิดมาอายุตั้ง81ไม่เคยได้ยิน
เคยเห็นไหมฮะ เคยเห็นไหม
มีเสียง
มาแล้ว
มาแล้ว
ขณะที่หลวงพี่พระชีวนนท์รติโกเป็นพระลูกวัดชายนาได้บอกว่าก่อนหน้านั้นประมาณ2 เดือนก็ได้ยินแบบนี้เช่นเดียวกันแต่จะสั้นกว่านี้และไม่ได้ถ่ายไลฟ์สดไว้แต่มาครั้งนี้หลังจากหายเงียบไปมีพระใหม่มาบวชยังไม่ถึง1
ก็เดินไปทั่ว เดินหา
หลวงพี่เดินหา
อาทิตย์ก็มาเกิดเสียงในช่วงกลางดึกประมาณตี
ต้นตอ
1ถึงตี 2นาฬิกาอีกก่อนถึงวันพระซึ่งเป็นวันโกนแล้วจึงได้ไลฟ์สดทาง
หลวงพี่ครับ
Facebook แต่ที่น่าแปลกครั้งที่แล้วก็มีพระมาบวช 2 องค์เช่นเดียวกันเป็นพระใหม่ก็มีเสียงเปรตร้องที่เคยเป็น
ตรงนี้เราเห็น พอป้าโทรศัพท์มาเดินหาเลย
ครับเดินหาเสียงครับ
ข่าวไปแล้ว 1 ครั้งแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าจะเป็นแบบนี้พออามา
ว่าเสียงมาจากไหน
ตอนนั้น
ครับ
เจอพระองค์ใหม่มาบวชครั้งนี้ก็มาเกิดเสียงลักษณะ
หลวงพี่ตื่น
ที่หนึ่งกว่าๆครับ
มาขอส่วนบุญอีกกับพระใหม่ที่มาบวชในวัดชายนายแต่ก็กังวลรู้สึก
มาทำอะไร
ก็
หวาดกลัวอยู่เช่นเดียวกัน
มันยินเสียงอะไรลุกออกมา หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็ กด ไลฟ์สดเลยดีกว่า เพราะว่าเห็นโยมบอกว่า
อืม
อยากรู้ต้นตอก็ กดไลฟ์สดหาเลย ก็เลยหามาเรียกพระอาจารย์
ครับ
อาจารย์เขาก็
ได้ยิน
แต่เขาก็ไม่กล้าออกมา
อืม
ผมก็เลยว่ามาแค่แป๊บเดียวดีกว่าดูแค่ตรงเนี้ย ลองใช้ลองดูไม่เจอผมก็ เข้ากุฏิ
อื หลวงพี่ตอนนั้นพอได้ยินหลวงพี่นอนอยู่
ใช่ตื่นแล้วเพราะว่าผมไปฟอกไตมาใช่ไหมมันเป็นตะคริวที่ขาด้วย
แต่ว่าตอนนั้นก็เคยได้ยินครั้งหนึ่ง
ครับ
คล้ายๆกัน
เสียงคล้ายๆกันเลยครับแต่นี่เหมือนว่าเสียงมันมีสองคล้ายๆมีสองเสียง
แต่ อืม
ที่ผมฟังดูครับ
ยาวกว่าไหมครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เราสังเกตไหมครับว่ามีพระใหม่ที่เขามาบวชนะทุกครั้งเลย
ใช่ครับมาเคยแล้วก็ ก่อนหน้านี้มีพระใหม่มาสององค์นะ
ที่ครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ที่ว่ามา แล้วมาครั้งนี้ก็มีพระใหม่มาอีกองค์หนึ่ง ก็มาอีก
ก็มีแบบนี้
ใช่ครับไม่รู้มาขอส่วนบุญพระใหม่หรือเปล่า
ส่วนใหญ่จะเป็นวันโกนไหมครับ
ใช่ครับ แต่เมื่อคืนมาก่อน1 วัน
อ๋อว่าวันโกนวันนี้
วันโกนวันนี้มาก่อน
ใช่
มาเมื่อคืน
โอเคครับผมพี่ครับแล้วตรงนี้เลยเดี๋ยวเราคืนนี้ระวังนะ
ก็ต้องระวังกันครับ
ต้องเฝ้า
<laughs> เดี๋ยวผมคงจะนอนพักแล้วเพราะว่าเพลียๆเหมือนกันครับ
เพราะไม่ได้นอนเลย
ใช่ครับเพราะว่าต้องไปฉันเดี๋ยวฉันยาก็ จำวัดแล้วผมอะนะครับ
ขอบคุณครับ เมื่อคืนนี้มันมีคลิปออกมาอีกเนี่ยความคิดเป็นยังไงครับเพราะวันนี้วันโกนด้วย
ครับก็ มันก็พิสูจน์ยากอะฮะเพราะมันมีเสียงมีแต่เสียง พอทุกคนก็พระที่ได้ท่านได้เห็นนะก็ได้เห็นได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นรูปร่างไม่เห็นลักษณะมีเสียงออกมาลอยมาจากข้างบน นะฮะเขาก็ได้แต่ตามหาก็เดินดูเขาก็ไม่พบ
แต่ยาวกว่าเดิม
ใช่เสียงนานกว่าเดิม เสียงออกนานกว่าเดิมทีแรกเหมือนเสียงค่อยๆออกมาแล้วก็เริ่มแรงแรงแรง พระท่านก็สงสัยท่านก็เดินออกมาแล้วก็ไปเรียกพระอีกองค์หนึ่งก็ จะเดินตามต้นตอเสียง ก็ไปเดินหาก็ไม่เห็นมีแต่เสียงลอยอยู่บนศาลา บนหลังคาด้วยครับ
แล้วจะเกี่ยวข้องกันไหมว่าวันนี้เป็นวันโกนด้วยที่มาร้องในวันโกน
เพราะมันน่าจะเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะปกติถ้าที่เขาออกมาก็จะออกช่วงวันโกน นะฮะวันโกนเหมือนกับวันที่ ถ้าเป็นความเชื่อของพวกเราชาวบ้านเก่าๆก็วันโกนเหมือนเป็นวันปล่อยผีปล่อยวิญญาณปล่อยสัมภเวสีประเภทเนี้ย ครับ
แล้วเดี๋ยวจะต้องมาติดตามอะไรอีกไหม
ครับก็เราก็ติดตามกันอยู่อะแต่ก็มันยังพิสูจน์ไม่ได้อะมันมาโดยที่ว่ามีแต่เสียงเราก็ไม่เห็นตัวตน ทุกคนก็อยากพิสูจน์แต่ก็พิสูจน์แล้วมันก็ไม่มีแต่เสียงขนาดเสียงออกสดๆเมื่อคืนอ่ะพระท่านไลฟ์สดเลยท่านเดินไปหาก็ไม่เห็น มีแต่เสียงสะท้อนออกมาจากหลังคาโบสถ์หลังคาศาลา
เห็นบอกว่ามีพระอีกองค์ได้ยินด้วยเหมือนกันตอนนี้ครั้งนี้พระอีกองค์ได้ยินเลย
ได้ยินใช่ ใช่ใช่พระได้ยินหมดเลยก็หลวงพี่ก็ท่านไปเรียกพระอีกองค์หนึ่งเพื่อจะไปดูด้วยกัน
ก็ได้ยิน
อันนี้ท่านก็เดินมาพอเดินแล้วมันไม่เห็น แกก็กลัวเหมือนกันแหละครับ
ก็เลยเข้าไป
เข้ากุฏิดีกว่า <laughs> เป็นผมก็ไม่อยู่ว่าอยู่แค่ช่วงคนเดียวถ้าคนหลายคนมันก็ยังพอลุ้น นะฮะตรงนี้นี่คนเดียวพอเดินไปแล้วมันวังเวง เราก็กลับเข้ากุฏิดีกว่าเพราะหาต้นตอไม่ได้
ครับ
ครับ
นี่อยู่ใกล้เคียงนะมันคือได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
เพราะเราเหมือนกับต้องหลับ
หลับหรือไง
หลับครับ
พอมารู้ตอนเช้าไปไง
ตี 4ครับ
มารู้ตอนตีสี่
ประมาณตี 4
แล้วเป็นไงพอรู้แล้วมั้ง
พระบอกว่ามาอีกแล้วโยมนะ
ก็ตกใจไง
ก็ไม่ครับเพราะว่า แบบว่าผมอยู่ตรงนี้มานานนะครับ
แล้วเห็นบอกว่าพระมามากกว่าเดิมตอนนี้มาอยู่เยอะกว่าเดิม
ก็ เยอะกว่าเดิมครับ
เพิ่งบวชมาก็มี
มีครับ
ส่วนใหญ่เห็นบอกว่าถ้าจะมาร้องจะมีพระบวชใหม่ทุกครั้งเลย
ใช่ครับ รอบที่แล้วก็2 องค์
ที่ร้องนะครับ
บวชใหม่ ใช่
อันนี้องค์ใหม่มาเพิ่งบวชได้อาทิตย์เดียว
ไม่ถึงอาทิตย์เหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
แล้วก็เลยมาให้เสียงได้ยินเสียงร้อง
ใช่
เหมือนมาขอส่วนบุญพระองค์ใหม่หรือไง
ประมาณนั้นครับ
เขาจะมาขอเลย
น่าจะมาขอส่วนบุญนะครับ
เป็นพระใหม่ด้วยเหรอครับ
พระใหม่ด้วย
ทุกครั้งเลยที่มีพระใหม่มาบวชจะร้องอย่างนี้
ใช่ครับ
ฟังพี่จะตื่นงงงี้อ่ะพี่กับพี่เขาไปเรียกกันนะ
ฮะ
แล้วผมขี้กลัวอยู่แล้วด้วย
สูง
คือมันฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
อืม
สมัยก่อนพ่อแม่ชอบฟังอะไรนะ ทางวิทยุอะ เรื่องผีอะ มันฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆเวลาเจอเราก็จะคุมโปงเงียบเลย
ส่วนหลวงพ่อพระ
อืม
พอหลวงพี่เขาไปเรียกอะผม
ลูกวัดที่อยู่ใกล้กันซึ่งเป็นหลวงตาบอกว่าได้ยินเสียงเช่นเดียวกันหลังจากพระลูกวัดอีกองค์ได้ยินเสียงแล้วมา
ยังบอกเลยว่าโอ้โหแค่ได้ยินเสียงก็ขนลุกแล้ว
อืม
ตามตนจึงไม่กล้าลุกออกไปจึงนอนคุมโปงอยู่ในห้องเพราะ
ไม่กล้าออกไปหลวงพี่เขาเลยเดินไปคนเดียว
เมื่อคืนไม่กล้าออกมาเลย
ได้ยินเสียงโหยหวนมากน่าจะเกิดจากพระใหม่เข้า
ผมเนี่ย
ได้ยินเหมือนกันนะฮะ
มาอยู่แล้วมาขอส่วนบุญเพราะครั้งที่แล้ว
ก็ได้ยิน
อืม
ก็เป็น
เพราะ
ก็
แบบนี้เหมือนกันและเป็นไปได้รวมทั้งใกล้ถึงวันพระเป็นวันโกน
ช่วงนั้น หลวงพี่แกไปเรียกที่หน้ากุฏิเลยนะ
อืม
ด้วย
แต่ผมรับไปแล้วไงเขาเรียก พอเราตื่นมาเขาได้ยิน
กลัวคนแกล้งไหมฮะตอนแรกนะ
ก็เดินดูรอบวัดนะมันไม่มีใครจะมาแกล้งนะ
อืม
เพราะว่า
ลำโพงมีไหมฮะ
ลำโพงไม่มีนะคือที่วัดนี่ หลวงพ่อเขา มีแต่มันจะติดรถหลวงพ่ออยู่ตลอด
อ๋อ
เขาจะเอาไว้ให้เวลาวันพระจะเอามาคือเวลาสวดมนต์โยมเขาจะได้ยิน
อืม อืมเสียงคล้ายครั้งที่แล้วเลย ที่หลวงพ่อดูคลิปอะครับ
ครับ แล้วผมอะไรนะทีแรกอ่ะหลับๆตื่นๆก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
คือคนเราพอมีความกลัวเนี่ยเสียงเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเราไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยสนใจแล้วรู้แต่ว่าเรากลัวแค่นั้นเอง
อืม สูงนิดนึง ครับ หลวงพ่อฮะ
ก็เลย
ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องพระใหม่ที่มาด้วยไหมครับผมทุกครั้งเลยที่แบบพระใหม่มา
ผมก็ว่าน่าจะเกี่ยวนะเพราะสองครั้งเนี่ยมีพระใหม่มาบวชสองครั้งแล้ว
สูง
เที่ยวที่แล้วมีมาบวช2 รูปก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแต่มันเกิดก่อน ตอนที่พระบวชใหม่ๆเนี่ยมันเกิดก่อนแล้วหนหนึ่งไม่ได้อัดเสียงนะ
คล้ายๆกันงี้เลยเหรอครับ
ครับ
อืม
ก็มันมีตอนช่วงแรกมีเสียง2ที่ตรงบ่อน้ำข้างหลังมีบ่อน้ำ
อืมครับ ครับ
เก่าแล้วก็ข้างเมน
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีใครสนใจอ่ะชาวบ้านเขาก็ได้ยิน
ก็นึกว่าอะไรจะไม่คิดว่าเป็นอะไรนะครับ
ก็ทีแรกนึกว่าไอ้นี่รถกู้ภัย
อ๋อ
เพราะว่าเสียงมันดังๆหายๆเหมือนรถกู้ภัยมันวิ่งมาแล้วมันหายไปอย่างเงี้ยครับ
แต่พอกด
ก็เลยไม่ค่อยสนใจ
พอหลายครั้งพอมารู้แล้ว
พอหลวงพี่เขาอัดลงไปในนี้แหละมันถึงได้เป็นประเด็น
โอเคครับ
แต่เขาก็โดนเยอะเหมือนกันโดน โยมฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขาก็หาว่าเราแกล้งทำแล้วพระจะไปเอาอะไรมาทำอ่ะ
ถูก
มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเราก็
อืม ครับ
ไม่รู้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา
ครับ ครับ
ครับ
ไม่มีอะไร
ได้ชักเริ่มบิดออกได้ไงว่าเฮ้ย เรียกอะไรรู้สึกแค่
เอา
อ๋อที่บริเวณที่เสียง
อะฮะครับที่อะไร ครับ
โทรศัพท์ไป
อยู่ข้างนอก
นอกจากเสียงมันมาจากตรงนี้นะ
ตรงนี้
จาก
แต่มันมาจากตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ไหนก็ไปดูครับ เนี่ยครับมาจากหลังคานี่เลยครับ
ก็มันมาจากทางนี้นะผมก็จะออกไปส่องไปผมก็ไม่เจออะไรนะเพราะว่า
อ๋อ
เสียงมันขึ้นมา จะเสียงขึ้นมา
ใช่ครับเนี่ย เสียงมาจากทางนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ขณะที่ชาวบ้านหลายคนนายทิติวัฒน์โนตกลีบมาลัยใส่เสื้อสีเหลืองได้บอกว่าเรื่องนี้
ไอ้หลังกุฏินี่มีอะไรปะ
มันเป็นบ้านคนหลังที่มันปลูกใหม่
ก็แปลกเช่นเดียวกันหลังจากหายไป2 เดือนแล้วก็มีเสียงเปรตมาขอส่วนบุญอีกจากวัดชายนาแห่งนี้ตนจึงได้เข้ามาดูและพยายามหาข้อมูลเท็จจริงหรือไม่แต่ก็ไม่กล้า
อ๋อเป็นบ้านคนมีบ่อมีอะไร มีบ่อน้ำด้วย บ่อใหญ่ไหม
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ลบหลู่แต่ก็ติดตามมาตลอดก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่มาครั้งนี้มีพระได้ไลฟ์สดอัดคลิปไว้ก็มาดูเพื่อติดตาม
ผมมาด้วย
ทำไมร้องอยู่แต่ทางโน้นอย่างเดียว
ต่อไปว่าวัดนี้น่าจะมีเปรตและเป็นไปได้ที่พระใหม่มาบวชครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนี้
นะบ่อน้ำ
มันจะมีบ่อน้ำ
แต่วันนั้นที่เรียกเขานะ ครับที่คุณริวบอกนะแม่ชีมา ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อก่อนมีแม่ชีนะผมเพิ่งจะมารู้เองเนี่ย
ใช่มีเจ้าของที่
อืมแต่บ่อน้ำข้างหลังแปลกๆอยู่
เพราะมันเสียงมันจะขึ้นมาจากตรงนี้ด้วย ก็แปลก
หลังวัด นี่อยู่ใกล้เคียงนะเมื่อคืนได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
เพราะเราเหมือนกับ
หลับหรือไง
หลับครับ
พอมารู้ตอนเช้าไปไง
ตี 4ครับ
อืม
มารู้ตอนตีสี่
มาตี 4
แล้วเป็นไงพอรู้แล้วมั้ง
พระบอกว่ามาอีกแล้วโยมนะ
ก็ตกใจงั้น
ก็ไม่ครับ เพราะว่า แบบว่าผมอยู่ตรงนี้มานานนะครับ
ส่วนลุงนิกรสังสิริใส่เสื้อยีนแขนยาว
ก็
แล้วเห็นบอกว่าพระมามากกว่าเดิมตอนนี้มาอยู่เยอะกว่าเดิม
มอกว่าก็น่าแปลกมากเนื่องจากน่าจะเกิดจากพระที่มาบวชใหม่และเกิด
เยอะกว่าเดิม
เพิ่งบวชมาก็มี
เหตุการณ์แบบนี้ที่มาขอส่วนบุญ
มีครับ
จึงมาปรากฏเสียงให้เห็นหลังจากที่พระมาบอกช่วงเช้าจึงมาดู
ส่วนใหญ่เห็นบอกว่า ถ้าจะมาร้องจะมีพระบวชใหม่ทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
อืม
รอบที่แล้วก็สององค์
ที่ร้องนะครับ
บวชใหม่ ใช่
อันนี้องค์ใหม่มาเพิ่งบวชได้อาทิตย์เดียว
ไม่ถึงอาทิตย์เหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
อืมแล้วก็เลยมาให้เสียงได้ยินเสียงร้อง
ใช่
เหมือนมาขอส่วนบุญพระองค์ใหม่หรือไง
ประมาณนั้นครับ
อืมเขาจะมาขอเลย
น่าจะมาขอส่วนบุญนะครับ
เป็นพระใหม่ด้วยเหรอครับ
พระใหม่ด้วย
ทุกครั้งเลยที่มีพระใหม่มาบวชจะร้องอย่างนี้
ใช่ครับ
ส่วนแรก
อ่า
ยัง
ชัก
ไม่มีอะไร
ได้ชักเริ่มจิตออกได้ไงว่าเฮ้ย เรียกอะไรรู้สึกแค่
ยัง